โอเค สวัสดีครับ ก็อัปเดตของเกม Counter สอง มาช้าแต่มานะ จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Tonight Forecast Rain ซึ่งก็คือจะเป็นการเพิ่มสภาพภูมิอากาศของด่านนะครับ จะเป็นกลางวันกลางคืนของด่าน โดยจะมีด่าน Ancient และด่าน Shoot ซึ่งจะถูกได้รับการอัปเกรด visual ในตอนกลางคืนให้มันดูดีขึ้นครับ ซึ่ง Ancient ก็จะมีเพียงแค่ในโหมด Casual และ Deathmatch ครับ ก็ถือว่าดีเป็นการลองกันก่อน เดี๋ยวมีบั๊กเกิดขึ้น ต่อไปก็จะมีการเพิ่ม Deluxe Music Kit Box ให้ซื้อกัน ภายในร้านค้าครับ เดี๋ยวค่อยไปดู เพลงเบิ่มเบิ่มในส่วนต่อไปก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนปืนของ Armory Pass ครับ จากตอนแรกที่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม เปลี่ยนเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส Solitude ในที่สุดก็เป็นปืนหลัก คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Skinsmonkey เป็นเว็บในการแลกเปลี่ยนสกินอัตโนมัติที่มีสกินให้เลือกแบบเบิ่มๆ พร้อมการ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการใช้โค้ด HozasG จะได้รับโบนัสการแลกเปลี่ยนครั้งแรกสูงสุด ห้า ดอลลาร์ และการเติมเงินจะได้เพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสายฟรีมีการจัดสกินประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และการทำภารกิจเพื่อรับเงินไปใช้ในการแลกเปลี่ยนฟรี สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปรายละเอียดนะครับก็จะมีการเพิ่ม Ancient Shoot ในตอนกลางคืนครับ เป็น map ซึ่ง map ก็จะมีการเพิ่มวัตถุเกี่ยวกับตัวที่เป็นเปียกแล้วก็มอสขึ้นครับ นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะฝนตก เตรียมกระตุกกันแน่นอน ในส่วนต่อไปก็แอนิเมชันมีการปรับเปลี่ยนแก้บั๊กเกี่ยวกับปืนมากมาย แต่ต้องไปลองดูว่าณตอนนี้เกี่ยวกับตัวมีดเนี่ยมีการปรับหรือยังเนื่องจากว่าอัปเดตก่อนหน้ามันแบบทำแอนิเมชันมีดพังยับ เดี๋ยวค่อยไปเช็คดู แล้วก็สุดท้ายจะมีการเพิ่มเกี่ยวกับเฮ้ย improve performance ให้มันแบบดีขึ้นเนาะอาจจะลื่นขึ้นเดี๋ยวค่อยไปลองเหมือนกัน แล้วก็มีการแก้บั๊กอะไรทั่วไปครับ โอเคประมาณนี้ ไปดูในเกม จะมีการปรับราคาลงของ Capsule จากปกติที่ราคา สามสิบสอง บาท เหลือเป็น แปด บาท เตรียมตัวเจอคลิปเปิดกล่องจากทาง YouTube หลายท่านได้เลย แน่นอนว่าเยอะมากๆ ซึ่งส่วนตัวก็แนะนำนะครับในการเปิดก็เปิดลูกซ้ายสุดอันนี้ ไม่ใช่อะไรเนื่องจากว่ามันมีอันนี้แหละ Team Liquid มันดูสวยดี น่าจะราคาดีสุดมั้งนะจากการคาดเดา มันรู้สึกแบบว่าเหมือนกับเอ่อตัว Titan Holo เวอร์ชัน budget เลย มันฟ้าแบบฟ้าสวย เดี๋ยวลองแปะดูซิเป็นไง ลอง Print Stream แล้วก็ลอง scrape ดู อ่ะ ผมว่าได้นะแบบว่าสวยอะเนี่ยลอง scrape ให้มันแบบว่าพอดีเป๊ะๆได้ไหม ประมาณนี้ ว้าว ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มเกี่ยวกับตัวอันนี้ Deluxe Music Kit Box นะครับ เป็นแผ่น ซี ดี ให้เลือกซื้อมากมายครับ จะเป็นในส่วนของ StatTrak กับตัวปกติ ซึ่งราคาก็ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ไปลุ้นเอาละกัน ซึ่งก็มีแผ่นตามนี้เลย เบิ่มเบิ่ม ต่อไปก็จะเป็นอันไหนวะเอานี้ Armory Pass นะครับ มีการเพิ่มตัวนี้เลย Limited Edition Item เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส Solitude จากปืนก่อนที่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่ามันแบบสวยขึ้นเยอะ จากตอนแรกที่เป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม ปืนก่อนหน้าก็เป็น Desert แต่เพียงแค่ว่ามันแบบเป็นปืนที่ปืนพกอะ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้แบบลูกซองก็ไม่ค่อยได้ใช้มั้งครับ แต่ปืนนี้มันแบบเป็นปืนหลักที่มีโอกาสได้ใช้บ่อย skin ก็สวยด้วย ไม่แน่อาจจะราคาขึ้นในอนาคต อันนี้กูมั่ว แต่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าขึ้นก็อย่าลืมให้เครดิตด้วย หยอกหยอกโอเคปาก็ไปดูในส่วนของ Ancient กัน ซึ่งจะเป็นในตรงโหมดอันนี้ Pack Street นะครับ จะเป็นของโหมด Casual กับตัว Deathmatch แล้วก็โลโก้แบบมีการปรับเปลี่ยนให้ตรงกับธีมมากขึ้น จากตอนแรกที่เป็นสีทอง เปลี่ยนเป็นสีขาวดำก็ดูเท่ขึ้น แล้วก็ลองดูอันนี้ซิ Armless มีการเพิ่มนะครับด่านชุดจากกลางวันเป็นกลางคืน ให้เลือกได้เลยครับสองด่าน โอเค เดี๋ยวค่อยมาดู มาดูอันนี้ก่อน โอเคก็ดูสวยขึ้นแล้วก็ไม่กระตุกมั้งนะคิดว่า เออ ใช่แหละมันไม่กระตุก มันดูแบบลื่นขึ้นน่ะ หรือกูอวยไปเอง ซึ่งแบบนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับตัวกลางคืน แล้วก็มีการเพิ่มตรงไฟบริเวณนี้ มาเยอะมากแบบเบิ่มๆ โดยที่ส่วนมากก็จะเล่นเกี่ยวกับตัว lighting ของตัวกำแพงกับตัวไฟนะ อย่างบริเวณนี้ สวย เดินดูตรงบริเวณ site B สิ มีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่า นอกจากการติดไฟเพิ่มเติม ตรงนี้ก็มีเทียนนะครับ lighting เพิ่มเติมไป เดี๋ยวลองดูบริเวณเมื่อกี้ซิตรงกลาง เหมือนว่าจะมีการแบบติดไฟเยอะจัดๆตรงห้องนี้ โอเคก็ตรงนี้แบบอัดไฟแน่นๆอันนี้ก็เห็นนะครับปกติเลย แต่ตรงบริเวณไฟตรงนี้มั้งนะแบบไฟเกี่ยวกับตัว map เนี่ยมันจะไม่เด้งเงา ใช่ด้วย ผีหลอก ลองดูดิขึ้นเงาไหม ไม่ขึ้นเงาอ่ะ โอเค ก็ตามนั้น น่าจะมีการแก้ในอนาคตมั้งนะ คิดว่า แต่ถ้าไม่มีก็ตามนั้น แต่ในส่วนของไฟที่เป็นหลอดไฟก็ยังเห็นเงาปกตินะครับ อย่างนี้ แต่ไฟตามพื้นก็ไม่ขึ้นเงา ลองหาหลอดไฟก่อน หลอดไฟตามพื้นขึ้นเงาไหม ไม่ขึ้นว่ะ อันนี้ขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอเค รู้เรื่อง แล้วก็ก่อนไปด่านชุดขอลอง test ปืนดูก่อน ที่มีการแก้ bug แอนิเมชันทำการกดซื้อปืนดิ เอ็กซ์ เอ็ม ยิงโป้งโป้งโป้ง กด R reload โอเค ไม่บังเป้าแล้ว แล้วก็มีดลอง test ดูก่อนว่ายัง bug อยู่เปล่า เหมือนว่ายัง bug อยู่นะแอนิเมชันทะลุแบบทะลุถุงมือเลย เห็นไหม เดี๋ยวลอง slow ดู ลอง time scale ศูนย์จุดสองห้า แล้วกัน มา เห็นไหมทะลุมือ แวบโอ้โห บั๊กแหลกลาน โอเคมาในด่าน Shoot ก็กดที่ Practice นะครับ Armless Shoot Night Go โอเคมาในด่าน Shoot ก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกับ Ancient เลยครับ จากกลางวันเป็นกลางคืนแล้วก็มีการเพิ่ม Lighting มามากมายพร้อมกับ มีเงาไหม ไม่มี โอเคเหมือนกันเป๊ะ แต่ก็ถือว่าสวยขึ้นนะครับ แบบว่า Lighting ดูดีเลยพร้อมกับฝนตก ลองดูบริเวณนี้ซิมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่า นอกจากกลางคืน ก็น่าจะเหมือนเดิมมั้งครับ แบบว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากใช่ไหมไก่ แปม โอเคก็น่าจะประมาณนี้มั้งครับ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้เลย คลิปนี้สวัสดีครับ เจอกัน บาย